สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งให้ทราบนะคะ หนูจะปล่อยนกกระทา รุ่นที่ว่าเพิ่งเริ่มไข่ช่วงต้นเดือนมีนานะคะ ตัวละ 20 บาทนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เหตุผลที่จะปล่อยเพราะว่าตอนนี้หนูฟักไข่เชื้อนกกระทาสายพันธุ์เท็กซัสผสมอยู่นะคะ หนูจะเอามาลงแทนรุ่นพวกนี้นะ รุ่นพวกนี้หนูได้สายพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยสัตว์ปีกกบินทร์บุรีนะคะ ตัวนี้นะนกกระทานี่นะคะ หนูจะปล่อยในตัวละ 20 บาทนะคะ ใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกับหนูสามารถวิ่งเข้ามารับได้เลยนะคะ หนูอยู่ตัวตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ หนูจะปล่อยออกประมาณ 100 ถึง 150 ตัวนะคะ เอาออกไปครึ่งนึงนะคะ แล้วหนูก็จะเอานกกระทาสายพันธุ์เท็กซัสผสมมาลงนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ตรงนู้นด้วย อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ รับตัวนกกระทามาจากศูนย์วิจัยสัตว์ปีกกบินทร์บุรีนะคะ ใครสนใจจะเอาไปเป็นพ่อเอาไปเป็นแม่พันธุ์ทักได้เลยนะคะ ตัวละ 20 บาทนะ ตัวเนี้ยเพิ่งจะเริ่มไข่นะคะ หนูจะเขียนเอาไว้ว่ามีนา 67 นี่คือหนูตัวเนี้ยก็คือรุ่นนี้เพิ่งจะเริ่มไข่ช่วงต้นมีนานะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวละ 20 บาทค่ะ พร้อมปล่อยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าไข่เชื้อนกกระทาเท็กซัสใกล้จะออกแล้วค่ะ <laughs> หนูจะต้องรีบปล่อยรุ่นพวกนี้ออกก่อนนะคะ ออกแค่100 ถึง 150 ตัวนะคะ